สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราสโมสรนักศึกษาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ วันนี้นะครับก็มาทำกิจกรรมเย็บเต้านมเทียมครับผมเพื่อส่งมอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับผมกิจกรรมงานโดยรวมนะครับของพวกเราก็จะมีบูธต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธเย็บเต้านมเทียมนะครับแล้วก็มีบูธตรวจสุขภาพต่างๆนะครับรวมถึงตรวจมะเร็ง เอช พี วี ด้วยครับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จัดขึ้นมาเพื่อรณรงค์แล้วก็ป้องกันมะเร็งทุกชนิดนะครับซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันมะเร็งโลกด้วยครับผมในการที่นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็เป็นหนึ่งในนโยบายเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมนะครับตามพระปณิธานขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับผมสำหรับในวันนี้นะครับพวกเรานะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับที่ก็ได้ทำกิจกรรมเย็บเต้านมเทียมไปแล้วด้วยนะครับซึ่งพวกเราทุกคนนะครับก็เย็บคนละหลายชิ้นเลยนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเราครับจริงๆโรคมะเร็งของเรานะครับทุกคนเข้าใจแล้วก็รู้กันดีนะครับว่าโรคมะเร็งเป็นโรคที่น่ากลัวแล้วก็มีอัตราเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่แน่นอนครับว่าพวกเราอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับว่ามะเร็งรักษาได้นะครับแล้วก็สามารถป้องกันได้นะครับโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมนะครับก็เราได้ทำเป็นเต้านมเทียมนะครับเพื่อให้ทุกคนเสริมสร้างความมั่นใจได้ดีขึ้นพวกเราก็จะสู้มะเร็งไปด้วยกันครับผม
จุดบริการต่างๆ เราจะมีให้คำปรึกษาเนาะมีการนัดหมายกันนะครับตามบูธต่างๆ ที่เห็นทางด้านนอกนี้นะครับแล้วก็มีการแจกอุปกรณ์เสริมบุคลิกภาพ เช่น เต้านมเทียมวิกผมนะครับมีการแนะนำวิธีการดูแลตนเองสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ให้ยาเคมีบำบัดที่บ้านนะครับมีการให้แนะนำคำปรึกษาการวางแผนมีบุตรสำหรับผู้ป่วยมะเร็งด้วยนะครับและอีกหนึ่งไฮไลท์กิจกรรมที่สำคัญเลยอยากให้ทุกคนได้ไปร่วมกันเนอะกิจกรรมนี้ อยากชวนทุกคนนะครับมาร่วมเย็บเต้านมเทียมนะครับกับโครงการ Sabina Sewing Cup Sewing Her Heart นะครับเย็บเต้ารวมใจนะครับสู้ภัยมะเร็งเต้านม เพื่อส่งมอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยนี้เราก็ได้รับเกียรติจากจิตอาสาสโมสรนักศึกษาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และก็คุณรักนะฮะสุรักษ์มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี สองพันยี่สิบสอง
ครับสำหรับเอ่อวิธีการเย็บเต้านมเทียมเนี่ยครับทำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เริ่มแรกเลยนะครับเราก็ต้องเอ่อทำการแยกตัวฟอยล์ฟองน้ำนะครับจากกันจะแยกเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วจากนั้นเราก็ค่อยๆฉีกครับผมฉีกให้เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆครับผม แบบนี้แล้วก็เอามาทับซ้อนกันครับจากนั้นเราก็เอาฟอยล์ที่เราฉีกทับซ้อนกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยยัดเข้าไปนะครับโดยการยัดเนี่ยเราจะยัดให้อยู่ตรงยอดของตัวเต้านมเทียมนะครับแล้วก็ค่อยๆยัดไปแบบนี้เลยนะครับผม นี้ก็จัดให้อยู่ตรงยอดของเต้านมเทียมครับหลังจากนั้นพอเรายัดตัวฟอยล์ฟองน้ำเสร็จเราก็จะยัดตัว พลาสติกสังเคราะห์ที่เป็นพลาสติกเพียวนะครับ ยัดเข้าไป พอเรายัดยัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัวฟอยล์ที่ฉีกขั้นต้นแรกนะครับ มาพับครึ่งแล้วก็ทำการปิด ตัว ทับตัวเม็ดพลาสติกอีกทีหนึ่งเราก็จะได้รูปเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วเราจากนั้นเราก็คลึงให้ตัวพลาสติกนะครับ กระจายให้ทั่วตัวเต้านมเทียมครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ใช้ เข็มนะครับ ในการเย็บปิดตัวเต้านมเทียมครับ โดยเริ่มจาก เราก็จะเดินด้าย ขึ้นไปนะครับผม ขึ้นไปข้างแรกครับ แล้วจากนั้นก็จะเดินด้ายลงมาครับผม ในแนวตรงของตัวเต้านมเทียมเลยนะครับ อันนี้สมมติว่าตัวด้ายตัวนี้เราตัดแล้วก็ผูกปมไปนะครับ มันก็จะเป็นการซ่อนปมครับผม หลังจากนั้นเราก็ เห็นไหม นี่ครับ แล้วก็เราก็จะเดินด้าย ทางฝั่ง ซ้ายขวาสลับกันไปนะครับผม เป็นอย่างนี้ แล้วพอเราเย็บ ทั้งสองข้างไปเรื่อยๆสลับฟันปลามันก็จะ ในรูปแบบแบบนี้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องทำให้เรียบๆแล้วเราก็คลึงคลึงคลึงผูกปมปิดหัวท้ายให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เต้านมเทียม มอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมครับผม
Stand up to cancer together ลุกขึ้นสู้มะเร็งไปด้วยกัน เฮ้